ตาต้าตีตี้
โตโต้
ตาต้าไดโนอ่อนหวานตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนปีนป่ายต้องระวัง
เช้าวันนี้ตาต้าติตี้โตโต้จะเล่นอะไรกับเพื่อนที่ทาวแลนด์อีกนะ
ฉันซ่อนตุ๊กตาเสร็จแล้วคำใบ้3คำก็คือหญ้าเข็นเรียบ
แสดงว่าต้องเกี่ยวกับหญ้า
แล้วเข็นคืออะไรหรอ
อะไรที่เกี่ยวกับหญ้าและต้องเข็น
ยังมีคำว่าเรียบอีกคำหนึ่ง
เกี่ยวกับหญ้าต้องเข็นเข็นแล้วก็เรียบคืออะไรนะ
นึกออกแล้วเครื่องตัดหญ้าไง
นี่ถ้าฉันไม่พูดตีตี้ก็นึกไม่ออกหรอก
อยู่นี่เอง
เจอไหมตีตี้
นี่ไงฉันหาเจอฉันได้ซ่อนบ้าง
ใบมาเลยพี่ตีตี้
กลมไม่ร้อน
โอ้โห ของที่กลมๆในบ้านมีเยอะเลยนะ
ต้องกลมแล้วก็ไม่ร้อนด้วย
กลมๆแล้วไม่ร้อนมีกระติกน้ำกลมๆหรือเปล่า
กระติกน้ำกลมๆไม่มีนะ
หรือจะไม่เกี่ยวกับกระติกน้ำแต่เป็นของที่ทรงกลมๆและช่วยไม่ให้เราร้อน
นึกออกแล้วร่มไง นั่นไงซ่อนอยู่ใต้ร่ม
เจอไหมเจมส์
ระดับนี้แล้วจะไม่เจอได้ยังไง เอาล่ะตาฉันซ่อนบ้าง
ระวังนะเจมส์ชอบหาที่ซ่อนยากๆ
ใช่และยังไม่ค่อยยอมใบ้ด้วยนะ
เอ ซ่อนที่ไหนดีนะต้องเอาให้หาไม่เจอเลย อะรู้แล้ว
เจมส์หายไปหลายนาทีแล้วนะ
มาช่วยกันกดดันเจมส์หน่อย เจมส์ซ่อนเสร็จหรือยัง
ซ่อนนานไปแล้วนะเจมส์
อย่าบอกนะว่าแอบไปนอน
ไม่ได้นอนหาที่ซ่อนอยู่
พี่จะนับ1 ถึง 10นะ1 2 3 4 5
เหวอช่วยด้วย
ไม่ต้องมาหลอกเลยเจมส์นับต่อดีกว่า 6 7
ไม่ได้หลอกช่วยด้วย
อาจจะจริงก็ได้นะ ไปดูเร็ว
ถ้าหลอกนะโดนแน่เจมส์ อะตุ๊กตาตกอยู่ตรงนั้น
ฉันอยู่บนนี้ช่วยฉันด้วย
เจมส์ขึ้นไปแขวนอยู่บนนั้นได้ยังไงเนี่ย
ฉันจะซ่อนตุ๊กตาใต้หลังคานะสิ
บอกแล้วว่าเจมส์ต้องพยายามซ่อนในที่ที่หายากๆ
ถึงขั้นปีนขึ้นไปแบบนี้ต้องให้ค้างอยู่นานๆ
ไม่เอาช่วยฉันลงไปหน่อย
เว้ย งูเลื้อยมา
ไม่ต้องมาหลอกเลยช่วยฉันเร็วเริ่มมึนหัวแล้ว
พี่โตโต้กระโดดขึ้นไปเร็วงูเลื้อยใกล้ตัวเจมส์แล้ว
ตกลงมีงูจริงเหรอเนี่ย เหวองูเจ้าเก่า
เสร็จฉันแน่
นี่แน่
โอ้ย อุ้ย
อย่าหนีนะเจ้างูตัวแสบ
เป็นไงล่ะที่เตี้ยๆไม่ซ่อนต้องปีนขึ้นไปซ่อนบนหลังคา
เจ็บไหมเจมส์
เจ็บสิไม่เล่นแล้ว
ถ้าน้องๆจะเล่นกับเพื่อนก็ไม่ควรเล่นบนที่สูงหรือที่ที่เสี่ยงอันตรายนะครับ